สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใน
Writer Tip
Writer Tip นะคะ
ที่พี่การบอกให้หนูให้พวกเราให้พวกให้หนูอ่านหนังสือนิยายเยอะๆเพื่อจะได้ศึกษางานเขียนปัญหาของหนูก็คืออ่านไปแล้วมันสนุกมากค่ะพอสนุกแล้วก็ลืมว่าต้องศึกษาแนวทางการเขียนการเล่าเรื่องการวางพล็อตคือหนูต้องทำยังไงอะคะให้หนูสามารถศึกษางานเขียนจากการอ่านได้
อ่านมากกว่าหนึ่งรอบ ปกติพี่ก็อ่านมากกว่าหนึ่งคือน้องบางทีคนเรามันจะมักจะคิดว่าเราอ่ะจะทำทุกอย่างในครั้งเดียว แต่พี่จะย้ำเสมอว่ามนุษย์มันไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถทำหลาย ๆ อย่างได้ในเวลาเดียวกัน แม้กระทั่งเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ไม่สามารถทำได้มากกว่าไม่ไม่ได้เป็น multitasking ขนาดนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ วิเคราะห์และก็สังเคราะห์เนี่ยของสิ่งที่เราอ่าน เราไม่สามารถจะทำได้ในครั้งเดียวในการอ่านครั้งแรก
อืม
โดยส่วนใหญ่อ่ะพี่จะทำกับพี่จะ คือถ้าเกิดน้องเป็นนักเขียนมานานๆ แล้วถ้าใช้วิธีการวิเคราะห์สังเคราะห์ได้นานๆและมีประสบการณ์มากๆอ่ะการอ่านครั้งเดียวมันก็สามารถเก็บได้หมดได้เหมือนกัน แต่ต้องใช้ต้องมีประสบการณ์ในการอ่านค่อนข้างสูง
อืม อ่านแบบจำเพาะอ่านอืม
อ่าใช่แต่ว่าประเด็นคือพอเราไม่พอเราไม่มีประสบการณ์สูงทักษะการเขียนเราก็ยังไม่ดี เพราะว่าคือมันการที่จะทำทุกอย่างได้ในเวลาเดียวกันอ่ะมันต้องมีทักษะทั้งของทั้งสองอย่างที่ระดับสูงด้วย เช่นน้องมีทักษะการเขียนที่สูงแล้ว น้องมีทักษะการอ่านที่สูงด้วยพออ่านอ่านปุ๊บน้องก็วิเคราะห์ได้เลยว่าโอ๊ยถ้าเป็นอย่างนี้เขียนอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้นะมันก็สามารถทำไปได้เลยในในครั้งเดียว แต่ว่าด้วยความที่น้องเป็นมือใหม่เนี่ยน้องก็ต้องอ่านทีละครั้ง
อืม
เช่นอ่านถ้าครั้งแรกเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ก็เอาสนุกก็ฟินไปเลยน้องอ่านให้เต็มที่
เอาสนุก
แล้วครั้งที่สองก็มาอ่านทวนว่าจะเจาะเอาอะไรอะประเด็นอะไรตรงไหนอาจจะประเด็นคาไหมจะประเด็นพล็อตไหมจะประเด็น timing ไหมก็แล้วแต่อ่านทวนไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนที่พี่เริ่มเขียนนิยายใหม่ๆ พี่ก็อ่านแฮร์รี่อ่ะหลายรอบมากเพื่อเจาะเอาทีละอย่างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำอย่างนั้นอีกมาอีกต่ออีกอีกอีกหลายปีเหมือนกันกว่าที่สุดท้ายแล้วพี่สามารถทำครั้งเดียวได้เลยเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ครั้งเดียวได้เลยในครั้งแรกอะค่ะงั้นก็สู้ๆนะคะอ่ะก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคำถามถ้ามีอะไรสงสัยก็ใต้คลิปคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ เจอกันค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะ อันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะ ต้องกด Follow นะคะ หรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะ อันดับที่ สอง คือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกัน ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะ แล้วก็ใน YouTube เนาะ สุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะ พี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะ ซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะ ชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะ ทั้ง สาม ช่องทางอย่าลืมกดทั้ง สาม ช่องทางเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้บางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึง แล้วก็อาจจะพลาดโอกาส อย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้ง สาม ช่องทางเลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ